ครับผมสวัสดีครับ ครับในคลิปนี้ก็มาเบิ่งอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ อ่าสิถอดถังน้ำมันลงให้เบิ่งนะครับผม การถอดถังน้ำมันนะครับ อันนี้เป็น all new เนาะ สาเหตุเป็นยังต้องถอดถังน้ำมันนะครับ ก็คือ อ่า หัวฉีดนะครับ หัวฉีดพัง หัวฉีดมันสกปรกหลายนะครับ อันนี้เป็น all new all new ตัวนี้ก็ปีสิบ อ่าปีสิบสามนะครับ ก็คือ หัวฉีดนี่เอาไปส่งร้านหัวฉีดนะครับ เขาบอกว่ามันสกปรกหลายเอาขึ้นยังไม่ได้เลยครับ ต้อง เปลี่ยนอะไรเก่าทิ้งอย่างเดียวนะครับผม หัวฉีด ก็เลยต้องเรือสุดใหญ่เลยนะครับ ต้องเอาถอดถังมาล้างเลยนะครับ สภาพแบบนี้ การที่แบบว่า อ่ะเห็นเลย การที่แบบว่าไปยังต้องถึงก็เลือขนาดนี้เนาะ อ่ามากับน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ส่วนหนึ่งก็ อาจจะเติมน้ำมันที่ บ่แม่นปั๊มที่แบบได้ได้คุณภาพหรือจังไดก็บ่แน่ใจแหละ นะครับ หรือว่าที่ไปลักน้ำมันถือตามข้างทางเติมนะครับ หรือว่าจังไดก็บ่รู้แหละ นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาเนี่ย มีผลกระทบ มา จากการเติมน้ำมันนะครับ หัวฉีดเฮาก็เลยพัง แต่ที่นี้การแก้ไขเฮาก็ต้อง อ่าถอดถังมาล้างนะครับ เพื่อจะให้ปัญหาตรงนั้นมันจบไปนะครับเดี๋ยวเวลาเราส่องหัวฉีดไปเสียเงินประมาณเสียเงินเป็นหมื่นแล้ว ใส่บ่โดนพังอีกได้นะครับ ผมมันก็บ่คุ้มกัน บ่คุ้มกันนะครับเราก็ต้องถอดล้างออกไปเลยนะครับ ผม การที่เฮา อ่ะการที่เฮาที่ถอดล้างหัวฉีดนี่ก็คือเอ้ยบ่แม่นถอดล้างถังนะครับ เอาถังลงมาล้างเนี่ย อ่าก็เลือกบ่ยากครับผม ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ถอดซุ้มล้อออกเพื่อให้งานสะดวกเนาะ ของผมผู้ใดบ่ถอดก็แล้วแต่นะครับผู้ใดจะเฮ็ดยากก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมผมจะถอดนะครับ เท่ากับ มีผู้ซอยในจักคนนะครับ เพื่อจะเอาถังลง นะครับ เอาถังลงเอาถังขึ้นนะครับ มันอยู่ใต้ท้องเนาะใต้ท้องรถมันก็สกปรกนะครับ <laughs> ก็มีขี้ฝุ่นผูขอตาแน่นอนก็ธรรมดานะครับ อ่าก็เฮาถอดสายนี่ออกก่อนนะครับ สายเติมกับสายอ่าหายใจเขานะครับ เวลาหา เวลาเขาเติมน้ำมันเนี่ย อันนี้ อันนี้ท่อหายใจนะครับ เขาเติมน้ำมันเนี่ยเขาก็สิ ไอ อากาศมันจะได้ย้อนขึ้นมานะครับ น้ำมันก็จะได้ลงไหลลงเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเขาถอดสองท่อเนี่ยก่อนนะครับ แล้วทีนี้เขาก็ค่อย ไปแกะน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ที่มันรัดอยู่ข้างล่างนะครับ รัดข้างล่างออกนะครับ นี่นะครับ รัดถังข้างล่างนี่ครับ อ่าเขาก็ถอดเบอร์สี่ออกนะครับ นี่ เอาลงไงหรอกนะครับ เขาก็แค่รัดรัดไปสองตัวแค่นั้นเอง ลงไงอยู่นะ อ่ามีแต่ ลำบากในก็ฝุ่นเข้าตานี่แหละนะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งอีกรอบนะครับ ว่ามีน็อตตัวใดเนี่ย เดี๋ยวแกะก็สายสองสายหน่อยก่อนนะครับ ไปหลักตัวเลขจักหน่อย ว่าจะเอาลงมาได้นะครับ ลงมาแล้วก็จะได้ ถอดเปิดฝานี่ออก มันจะได้น้ำมันออกได้นะครับ อุปกรณ์ก็ อ่าผมจะเอา สายพานรัดออกนะครับ หมุนออกเพราะว่าไม่มีเครื่องมือนะครับ ไม่มีเครื่องมือบริเหตุเครื่องมือไว้เพราะว่าไม่ค่อยได้เลือกมาในทางก็ได้ นะครับก็ มาเดี๋ยว จัดการถอดออกกันครับ ตีออกก็ได้นะครับแต่ว่าตีกะที่ ออกง่ายปะบุ เอาลองตีมันดู ลองคอนเคาะมันดู เอาหนึ่งกระแทกมัน เคาะเอาตำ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  ออกออกวะ แต่บ่ออกดอก มา ผมก็ได้จัดการ ถอดฝาออกเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่เครื่องมือผม นี่เครื่องมือไอ้อัน คลิปล็อกโซ่นะครับหมุนออก ตะกัดบ่ออกนะครับ ไอ้ฝาเนี่ยมันบางพดนะครับเนี่ย นี่ฝานั้นบางพดลองเคาะมันบ่ออก ออกโดยเครื่องมือตัวนี้นะครับผม อ่าหลังจากที่ได้ ออกเบิ่งเนาะ กะ สภาพในถังกับบ่ค่อย คุณบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อ่าที่สังเกตเห็นเนาะ ก็คือ ด้านในเนี่ย มันมีขี้ดินนะครับด้านในเนี่ยมีขี้ดิน นะครับข้างใน ดำๆนะครับ ดินดำๆ ผมไม่รู้นะว่ามันขี้ดินเนี่ยมันมาจาก จากไสนะครับ จากตอนตอนเติมน้ำมันหรือจังใดก็บ่แน่ใจ พอเวลาตอนเปิดฝาถังเนี่ย มันบ่ล่ะ ขี้ดินเนี่ยมันเข้าไปมันบ่ หรือ มันบัสะสมตอน น้ำมันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้อ่าเพราะว่าแรงเพราะว่าเวลาเขามันดูดเนี่ยมันก็จะเอาเข้าไปสะสมในนี่นะครับ เอาไปเอาเข้าไปสะสมในนี่นะครับ นี่แหละคือสาเหตุที่ให้หัวฉีดเท่ามันพังนะครับ การดูแลของเขาก็คือต้อง ต้องเปลี่ยนกล่องกล่องดักน้ำบ่อยๆนะครับ ประเภทแบบว่ารถรถเนี่ย แลนลุยขี้ดินขี้ฝุ่นหลายๆเนาะ เขาต้องไป มึงในกล่องดักน้ำนะครับ ว่าให้ อุปกรณ์ว่าให้มันผ่านเข้าไปในหัวฉีดเฮานะครับ ผ่านเข้าไปอ่าการที่มันแล่นเข้าไปก็คือเข้าไป เข้าไปซีเลนอยนะครับเข้าไปอะไรเอ้ยเข้าไปอัน เอส ซี วี ว่าก่อนบ่ล่ะแล้วก็ผ่านเข้าไปใน พวกเซ็นเซอร์ทั้งหลายแหละแล้วก็ผ่านเข้าไปในหัวฉีดนะครับ คือ ด้านสุดท้ายนะครับแต่ว่าเข้าไปฮอดหัวฉีดแล้วเนี่ย มันก็ สิเฮ็ดให้ หัวฉีดเฮานี่มันพังเร็วนะครับ มันพังเร็วมันกลายเป็น ฉีดบ่ออกละหรือว่า เฮ็ดให้ปลายหัวฉีดนี่เลื่องไปตันไป นะครับประมาณนั้นครับผม คือว่าหลักๆพวกขี้ดินเข้าไปหลายๆเนี่ย ขี้ดินหรือน้ำเข้าไปหลายๆเนี่ยก็สิผลเสียมากแน่นอนนะครับ อ่ะในคลิปนี้ก็ เฮ็ดไว้ประมาณนี้ครับผมเฮ็ดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับการที่ถอด ถังลงมาเนี่ยมาเฮ็ดมาทำความสะอาดนะครับอันที่เหลือผมจะดูดน้ำมันออกนะครับแล้วก็ล้างข้างในนะครับพวกชุดนี้ผมก็จะไปฉีดน้ำออกนะครับ <laughs> ล้างให้หมดจดเลยนะครับผม เอากิบเลยนะครับเพื่อที่ได้เอาขึ้นใหม่นะครับผมจะได้ไปฉีดน้ำออกนะครับฉีดไล่ฉีดเบอร์เลยนะครับผม อ่ะในคลิปนี้ก็ สรุปไว้ว่านี่ครับถึกใจได้กดยกโป้นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผมในคลิปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ